ดำ
อวยหน้าอวยหลังอยู่ติ
อืม
<laughs> ได้เท่าไรมื้อนี้แม่ปั้นข้าว
ได้หาสิบปลายคุณแล้ว
หกสิบแล้วพะ
อืมหกสิบบ่ นี่ได้ข้าวปั้นได้หาสิบดอกหกสิบบ่
ห้าสิบห้า เขาหน้าใกล้พี่น้องเลยเนาะได้ห้าสิบห้าซอบ บัดเฮามาแบ่งมา ซ่อมเพิ่นก็ได้หกสิบปลายนี่แหล้วเนาะแม่
อืม
รวมเขาปลูกบ่รวมพี่น้องเลยเนาะเพิ่นทางตะพอเฮ้ย
บ่ได้เร็วรวมนะกระปุก
อิหยังพะ
เออบอกไม่ดองเขาปลูกไว้ให้เฮาเอาไว้แล้วเด้อ
เขาปลูกบ่
เออเขาปลูกเข้ากลางแล้วฟันไว้เดี๋ยวนี้
เออ อืม
เอาที่ทางยาดอก
อืมเขาปลูก
บ่ชอบก็ได้ที่ทาง
บอกเราอยู่
ทางทางละ สามศอกบ่สี่ศอกบ่ ทางนึง
นะ
เออ
ปั่นเป็นที่หิมห้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องบัดสุขุสุคนเด้อเนาะฝั่งไทยฝั่งลาวต่างประเทศ กายินดีเข้าสู่ซ่องสาวมีนาแล้วก็บ่จิตคือเก่าเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็กำลังพากันมัดเข่ามัดน้ำ สบายดีคุณแม่
สบายดี
เมื่อยบ่
เอออยู่ มัดนั่นเขาว่าท้องสอบท้อง
มัดเข่า หากกับปันแล้วมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยเด้ เพื่องอันนี้ก็ได้ ปีนี้ แล้ว
ได้หลายบ่ติ หลายบ่ทำนี่น่ะหลายบ่
<laughs> เจ้ายังได้หลาย <laughs>
บ่หลายบ่เนี่ยเด็กมันเข้าหลายบ่อยู่
ในใจเจ้ายังได้เท่าไหร่เดี๋ยวนี้
ไอ้เก่าแล้วให้สมแห้งเฮานี่แหละ เนาะ จะได้หลายแล้วนี่เราก็บ่ได้แล้วจังได เบิดเท่านี้เลยยำลำมันจะบืนได้หลายๆยำลำ
อ่ามันย้ำ
ยำนี่บืนก็บ่ได้ยำนี่
อยากให้เต็มชอบกูบ่เต็มแล้วเนาะ
ให้เต็มช่องก็บ่เต็มยำนี่ นั่นนั่นชักบอลนั่นชักบอลนี่ อันตื้มยามนะยามดำ
โอ้ยนะโอ้ยหลังอยู่ติ
อืม
<laughs> ได้เท่าไหร่มื้อนี้แม่ปั้นข้าว
ได้หาสิบปลายคุณแล้ว
หกสิบแล้วพะ
อืมหกสิบบ่ นี่ได้ข้าวปั้นได้หาสิบดอกหกสิบบ่
ห้าสิบห้า เขาหน้าใกล้พี่น้องเลยเนาะได้ห้าสิบห้าซอบ บัดเฮามาแบ่งมา ซ่อมเพิ่นก็ได้หกสิบปลายนี่แหล้วเนาะแม่
อืม
รวมเขาปลูกบ่รวมพี่น้องเลยเนาะเพิ่นทางตะพอเฮ้ย
บ่ได้เร็วรวมนะกระปุก
เพาะ สบายดี
มาดิ
ได้เข้าลายเนาะปีนี้
เออหลาย
ได้แล้ว
เอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ
พี่นาเอาหลายคนนี้
ปีหน้าเอาอะไรกว่านี้เนาะ ปีนี้เอาสำนีก่อนบ่
อืมเอาซ้ำนี้ได้ปีนี้ได้หลายได้หลายด้วยเอาซ้ำนี้
ทางทำไม แล้วเราก็สิเมื่อนอนเฮือนแล้ววะป่านนี้
เมื่อนอนเฮือนมันแล้วแล้วล่ะเฮ็ดถ้วยแค่ไว้แล้วล่ะก็เมื่อล่ะ
นะ เฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วหัวนะ
ยัง
อันน่ะ หนาวได้นอนนาสินอนนาบ่
พอได้หนาวยามคืนนี่หนาวยามคืนนี่
อ่าน เมื่อคืนนอนเฮือนได้พี่น้องเอ้ยเนาะมันอุ่นละ
หนาวแล้ว
อยู่หน้าโลดคือว่าแล้ว
เฮ็ดถ้วยแค่แล้วคนแล้ว
ยามนี่นะมันเป็นยามหนาวแล้วเนาะสิออกเดือนหนึ่งแล้วบ่จักแม่
อืม
เนาะไกลได้นี่
อืม อืม
ไกลสิฮอดเดือนหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
หนาวแล้วบัดนี้โอ้ยอาบน้ำขี้เงาะ มีน้ำอุ่นคือเพิ่นไข่ สีใช้อาบน้ำอันนี้โดสิต้มน้ำสิโมหนึ่งวะ
อืม
<laughs> ต้มน้ำสิโมหนึ่งแล้วก็พากันอาบ เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ ได้หกสิบปลายเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าซาวนะซาวมีนาปีนี้ รวมทั้งหมด หน้าสองธงได้ร้อยปลายพี่น้องเอ้ยเนาะ และพอได้เข้า
แล้วแล้วว่าบ่โถถงเจ๊ก็เต็มหมด
โอ้เนาะบ่ทอก็เต็มแล้วนี่
อยู่อันไหน
โอ้ น้อยก็ มันบ่แพ้แห้งเขาได้นี่
เขา
เข้าซีนี่
มันเขา
ถอกก็ เอาไว้จากเศร้าสามสิบนี่
อืม
เอาไว้สีนี่แล้วบางเทื่อบางที่มันเออ ยกไปโลด เฮาจังบ่ได้วกมัน แต่ว่ากระสอบนี้มันบ่แพ้แห้งเฮานี่นะ กระสอบน้อยพี่น้องเอ้ย หนาวซะเนาะ
Bảo là cái cái hôm quá mà nó
เด้พี่น้องเอ้ยไปหาขุดกบปีนี้ก็บ่คือปีกายนี่ กบก็ จังหวะนั้นเนาะแม่พังเบิ่งก่อน
เด็กมันมันเห็ดมันยังเป็น
เพราะว่าให้มันแดดจาก อาทิตย์หนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ายามนี้ฝนตกมันเรื่อยแล้วก็กบมันบ่เข้าหูหันนะพี่น้องขุดก็หายาก บ่คือปีกายนี่ ปีกายนี่ฝนตกอยู่แต่ว่าบ่ได้ตกเรื่อยหันนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งก่อน นี่เด้ซัมซิกเฮาเห็นละ เห็นน่ะ เห็นได้เอ้ย เห็นละ เห็นละจับมือจับมือจับมือยกมือขึ้น ยกมือขึ้นยกมือขึ้นนี่จับมือนี่ เห็นละ อันน่ะ <laughs> คิดดื้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย อันนี้มีแม่ลูกอ่อนนี่มีลูกสองตัว คิดดื้อได้นี่นะเอามาแต่แม่แม่ตู้ลำพันพี่น้องเอ้ยนี่ ใหญ่ได้นี่ <laughs> ขึ้นนะ สบายดี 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 สบายดียกมือขึ้นฮันน่ะ ไปไปไป เออ อย่าเฮ็ดลูก เสียนที่ห้อย มัดได้อยู่ปะ เต็มโพดไปจักปะ
ตายาวมันมีข้าว
แม่นเพิ่นบ่ได้ออกมาจาก นี่เลยพี่น้องเอ้ยเขา อันนี้จะเป็นข้าวดอ สีมันเป็นอันนี้ ยังสุ่มอยู่เนาะพ่อเนาะ
อืมแหก
อืม
กระโดน
อันแล้วขี้ดื้อแท้นี่ บ่ ช่างขี้ดื้อแท้นี่อ้ามึงแน่
แต่กีตานก็มีเท่าหนาเลยลูกนี้
เอ้าเราไปเกี่ยวข้าว
เดี๋ยวเขาบอก
แม่น เราไปเกี่ยวข้าว
โอ้ยเดี๋ยวจะฟันเข่ามันก็บ่
แล้วเขาเนี่ย
อันเก่าแท้
ไปปั้นพุ่นได้ฮะ
ไม่ได้บอกเพิ่นเนาะ
โทรบอกงู
เอา เจ้าเฮาบ่ติดตามเขานั่นเลย
โอ้ยเขาเนี่ยชอบเขายังไม่อยากปั้น เขาจะไปปั้นห้องอันนู้น ของอีไล่กู
เอาคือว่าไปพุ่น
โอ้เจ้าบ่ติดตาม
อืมอีไล่มันมันเอาเด้เอาก่อนเด้
เอามาเว้าเลย
คือไปพุ่นซะแม่
เดี๋ยวเขาเอาก่อนเนาะ
ยังไงปุ๊
ได้นี่แล้วอีได้อัน
ไงนี่
แม่อินนี่ ไปที่เราใบพอ ปั้นพี่ไปได้แล้วก็ว่ะ
ยังลูกล่ะ จับมือจับมือ จับมือ
อีชอบมันให้ปั้นของมัน
จับมือ
ได้ก็คือ
อย่าดื้อ ดื้อแท้นี่เนาะ
ว่าเขาบุญดินยังบ่
สร้างเป็น
เดี๋ยวว่าเขาจะขึ้นพุ่นเลยแล้วฮะบอกว่า ปั้นทางไปเลยนะ
นะ
อเพยบ่
อืม
อเพยเพิ่น
แพงยังบ่
ฮะ
อเพยนะ
อืมคุยนี่แล้ว
นะบักเต็มบักเต็มพวกรูป
เออ มึงดูสิไปทำเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ยเนาะนายนายหญ้าหญ้าควันพี่น้องเอ้ยเนาะ
ลุกบ่หลายดอก
หรือว่านายอเพยอยู่ใกล้ๆกันหั่นเด้เถียงเรา
บ่หลายปานใด
นี่เถียงเราตัวนี้
นี่แน่
อันนี้ก็เถียงสามีนาเองพี่น้องเอ้ย
คนนั้นเป็นฮอดด้านหัวคนนั้นเขาโดนคนนั้น
คุณนะขับไปเลยแล้วขับไปห้องคุณน่ะไปเลยเลย
เนาะ นาวบ่ได้มาบ่สามมื้อเช้านี่
บ่ไม่ได้มาว่าว่าจะปั่นก็แต่อันคุณนะจะปั่นจะปั่นยังไม่ได้ที่ได้มา
อืม เราอยู่เที่ยงอยู่บ่เนาะไปไปบอกเรากันเด้อ
เพียงไม่บอกนะแม่ ให้เขาไปปั้นห้องอีไล่เห็นห้องเขาอีท่องไปเลย
ยัน เนาะ
นะทะเบียน
ปั้นนั่นนี่เขาว่าจะไปหน้าเขาอีไล่เฉยเขาเนาะ
มีแต่ปั่นหน้าชาวทองนะก็ให้มาปั่นหน้าเราเนาะ
อืม
เจอปั่น
เจ้าบ่น้ำน้ำเด้อเชิญเขาจะขึ้นแล้วนะ
แม่นั่นแหละ
เขามันใกล้
อันนี้พระเจ้าพี่น้อยเนาะ เขา มาปั่นในหาสิบสอบก็จะเอาสองสอบกับเครื่องหนึง สาวสอบต่อสอบหนึ่งพี่น้อยหอดยามแรงแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ น้อยก็ ดำในดำหน้าอีก ไปไปละ ไปหาหยาคนไป เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเลาะทงไห้ทงนาเด้อพี่น้องเลย บรรยากาศก็ แดดแห้ง แล้วก็หนาวลมได้พี่น้องเลย มาหน้ามื้อนี้พี่น้องเลยเนาะ ทางบ่จิตเพิ่นก็ไปเวียก คือว่าไปหาน้องลินดา น้องกัญญาบอกมื้อนี้ ตอนแรงกับเมื่อตะเว้นพี่น้องเพื่อสิเปิดห้าน บางเทื่อบางทีลูกค้าเพิ่นมาซื้อ ซีนหมูปลาทูพี่น้องเลย มาเด้อมาเด้อมาเด้อ ไทยไปน้ำน่ะ บรรยากาศลมลมแห้งพี่น้องเลยเนาะ เด้ ปีกายที่สามีนาขุดให้นี่แหละกบหลายหลาย แม่นเบิดเลยนี่แต่ว่าปีนี้น้ำยังทันได้แห้งเลย มันมีน้ำพี่น้องเลย มีน้ำนะกบมันยังไม่ทันได้เข้าหู ถ้ามันแห้งก่อนเดี๋ยวสามีนาสิ หาเลาะขุดเบิ่งว่าสิมีหลายคือปีกายนี่บ่หั่นนะพี่น้อง สอนแต่ผักขะแยงนี่แหละพี่น้องเลย ผักขะแยงหอมๆ แกงใส่หน่อไม้ หน่อไม้ก็เริ่มอึดแล้วบัดนี้ เบิดยามหาหน่อไม้เลย แต่เก่าโลดเห็นเห็นหูนี่กบรถพี่น้องเลยนี่ แต่ว่า นี่เห็นหูนี่กบรถ มันทันได้แห้งนี่พี่น้อง ลมพี่น้องเลย แต่สิได้ยินเสียงสาวมีนาหรือบ่เนาะ รอเบิ่งปลาซิวก่อนพี่น้องเลย น้ำมันคอนได้ก็สิว่า อ่าพี่น้อง ปลาซิวปลาซิว ว้าหลายแท้นี่ เห็นอยู่บ่เนาะ น้ำมันคอนนะพี่น้องนี่ ยุบยุบอยู่ได้ โอ้ ปลาซิวได้พี่น้อง ปลาใหญ่บ่มีเนาะ เห็นแต่ปลาซิว มาเด้อมาเด้อ มาเน่มมาสีขาวนะพี่น้องเลย มันแต่กบเพิ่นนะ มันกบมันเขียด แต่เก่ากบแล้วแถวนี้ในหูมัน อืมกบยังตอนนี้เขาจังอะ งามมาลีตัว หูกระปู ผักขะแยงหอมๆ เนี่ยพี่น้อง หอมหอม อุใส่ปลาซิว ผักขะแยง จะน้อยก็หอดยำ ผักกระเดา ผักกระเดาปงแล้วพี่น้องเอ้ย แต่เก่าให้นี่แหละปลาซิว บกแล้วปะจ๊ะ นี่บกแล้ว ฮะ มาเลยพี่น้อง มาตามก้นอยู่ ฮึบ เฮ็ดสังน่ะ จะตอกบ่ วู้ พังหมอลำออกออกออกอยู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เงียบเหงาแล้วนี่นะ ปั่นอยู่บ่เข่าน่ะ ปั่นอยู่บ่เข่าน่ะ เจ้าไปบอกเราเลย เจ้าไปบอกเราเลย ไม่ได้บอกเปล่า
รถอันนั้นแหละรถอาลูกสูบจากอาลาได้ลงมา
ฮะ
ลาลูก ลูกในลาเนี่ยลงมาเช้านี้
โอ้
แต่ว่าลงมา
สิลงมาพี่
เออ
น่ะ
ปั่น กี่ว่าปั่นรถนี่ได้ว่ะ ว่าไปขาเฮาได้ถึงว่าเฮาสิมาปั่นถึงว่าได้
โย อืม มือได้เพิ่นสิมาน่ะ
แค่นี้แล้ว
ปั่นใช่ละปั่นใช่เดี๋ยวนี้
นี่นาเขา อัน ลงมาหน้าลุงทองก็ลงมานี้
อืม
เออ ของแรกได้เข้านะ
นะ ได้เลย สบายดีไง
บายดี <laughs> งาเหี่ยวเราฮุบมือโอ้ย
<laughs> นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะเอาทาง
เออมึงแน่อยู่ให้อยู่น้ามึงแน่
ทางทพ่ออยู่ฝรั่งเพิ่นว่า
เออ เออมึงแน่
ถามในเด้อเพิ่นว่าอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่เพิ่นว่า
เอออยู่ดีไม่แห้งอยู่
<laughs> แล้วแล้วเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำก็เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เออแล้วแล้วยังขาบัน
มีแต่นี่แหละว่าไง
เออ
กองหั่นล่ะวะ
ยังจอนั้นแล้ว อืม
จะตอกไปสั่งน่ะ
ตกไปมัดเครื่อง
ขอไก่ มัดเพื่อง
เออ เออมัดไปขึ้นมา
เพราะว่างานเราบ่ปั่นบ่ว่าเราสิปั่นหน้าเสาทองแล้วสิขึ้นไปพุ่นว่ะ
ฮะ เออ เอาบักนั้นได้มาถามลูกเอจะร่านะ
เออ
มาแต่เช้าพอแล้ว
นะ
เอาสิลงมาปั่นได้ก็พอปั่นได้หัว เอาคันนั่นเองสิปั่นน้ำนี่ได้บ่น้ำดาวนี่ได้บ่
เยอะเนาะมาใกล้เลย
อืม คือไว้แค่บ่โรดาวบนยึด
เออไวได้
เนาะ
บ่ค้างบ่หยัง
อืม
ถ้าว่าถ้าว่ารถน้อยนะโอ้ยค้างแหละ
เออ
เพราะว่าเพืองมันเปียกเด้มันชุ่ม
อันนี้เครื่องซุ่มเนาะ
แม่นอันนี้บ่
บ่ได้แก้เมื่อมันดีบ่
หยังอะ บ่แล้วพังเบิ่งบ่จิตว่างก่อนว่ะ
ฮะ อือเพื่อนที่ว่าจิ
พังเบิ่งมื้ออื่นผู้อื่นพู้นแหละ
ฮะ
มื้ออื่นพู้นแหละให้เพิ่นหยุดงาน
อืม
คนแล้วแล้วก็แล้วหั้นนะ
เมื่อนี้ไปทางไหน
มื้อนี้ไปหาเพิ่นแหละ
ฮะ
ขึ้นไปพู้นบ้านน้องลินดาบ่
รับเขา
จักบ้านหยัง จักบ้านหยังอะ
รับเขา
ไปกับ ทีมงานเพิ่นหั้นแหละ
อืม รถใหญ่ต่อไปบ่
แม่นเอารถใหญ่ไปมื้อนี้
เออ
เมื่อวานนี้ขี่รถบ่แซนเมาเพิ่นว่ะ เมาแอร์รถบ่แซนเพิ่นว่ะ
เอเฮงจังสิ
แม่น
มาเมื่อกันยังอ่าทันขี่นี่โอ้ยหักออกแต่เฮิงอันนี้ว่ามือว่าไปว่าเกิดเด้
บัด มันรถเพิ่นรถแอร์บ่แรงเด้อะ
ฮะ
มันรถเพิ่นรถแอร์บ่แรงเด้
ว่ารถเด็ดอันว่ารถเอเบ็ดแข่งพูดได้
แม่นหั้นแหละ
ขึ้นแข่งได้
อือ
แต่ว่าโอ้ยกัน เมื่อนั้นยัง ไปนั่งชื่อยังขึ้นมายังจะจุกเลย
<laughs>
มือมือไปมือเกิดได้
เยอะเนาะ
ไปเชิญว่าไปขี่ได้นี่ว่ะ
เมารถวะ
คันคอยขี่
ได้บ่ปลาซิวนะ
ฮะ
ก็เห็นสาปลาซิวไปเซา
ว่าเก่งน้อยเป็นมือแม่
ได้บ่
ไป
นะ
ทำแกงบาทหนึ่งนะ
ใช่ใช่นะ
นี่นะ
เออ
กองพื้นไทหน้านี่
เออ
มันมีบาจิ้วเลย
เห็นอยู่มื้อนั้นนะว่าหยาเราบ่เอาบ่นี่มันน่าสิไปเอาก่อนว่ะ
ฮะ
<laughs> ไปเอาก่อนเจ้าของก่อนนะว่ะ
อืม
<laughs> แม่บอกว่าไว้ให้เรากินรอดแล้วว่ะ
ถ้ายังอยู่เลย หาเช้ายังอยู่
อ๋อไปสระวานนี่ก็พอได้กินอยู่
ฮะ
สระวานนี่ก็พอได้กินอยู่
หาบ่มีนะปลาปลาจิ้วน่ะมีแต่ปลายัง
ปลาเค็งหน่อยนะ
ปลาเค็งน้อยแต่กับปลากระลือ
เออปลากระเดิดขาวนะ
เออ
โอ้ยบ่แซ่บนะ
เออ มันมีแต่ก้างในป่าน่ะ
คือบ่เห็นปลาดุกปลาดิกเนาะปลาคอปลาคีคือบ่เห็น
บ่มีปลาคอแค่ปลาเค็งนะ
อืม
ปลาเค็งอันนี้คือแข็งนะ
ช่างว่าลมแรงแท้นี่ไง
โอ้ยแต่มือมันสิหนาวแล้วบัดนี้
สิฮอดยามเดือนหนึ่งแล้วบ่เนาะ
อืม สิหนาวเลยได้บัดนี้
เดือนหนึ่งเดือนสองเดือนสามเนาะหนาวแฮงเนาะ
ข้าวว่าหนาว ข้าวสิหนาวเลย
แม่นหั้นแหละ เริ่มแล้วแข้งขาแตกก็ช่วยได้พี่น้องเบิ่งแน่
นี่แน่น่ะเนี่ย
โอ้ย
นั่นเลย มันอัน หาจักตกไว้ก่อนล่ะ
เยอะ ไปมัดมันติ
ตกไว้ก่อน
ไปไป ไปยกเข้ากระสอบช่วยเพิ่นก่อน
เยอะ ปุ๊บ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 
ใส่มะขามนะคือบ่เป็นหมากเนี่ย
ฮะ
มะขามคือบ่เป็นหมากบ่เห็น
มีกบนี่นะพูดกบ
เฮาตอนเนาะ เห็ดมะขามดองไว้กินไว้ยามแลง
นะ เออ
ได้สี่กระปุกแล้วเด้
ได้เบ็ดค่ะ
<laughs> จักสิ
หญ้าจะกินหญ้าจะกินน้ำดอก
จัก ชิมบ่สิไปชิมบ่
เออ เออหญ้าจะกินน้ำดอก ลูกเด็ด
จักสิเป็นอะไรนะบ่เคยเฮ็ดจักเทื่อ บ่เคยเฮ็ดหลายจักเทื่อ
นะ
เออปีกายนี่เฮ็ดหน่อยนึงปีกายนี่
ไปอันนั้นบ่ปูนบ่
แม่นแช่ปูนแล้วก็แช่น้ำเกลือไว้คืนนึง
กองไว้เห็นไหมกองแล้วคูนไว้เห็นไหมกะ ไว้สั่งอ่ะ
เอาไว้นี่แล้ววะเห็นได้ซะ เผื่อบ่จิตเพิ่นมาว่ะให้เพิ่นคนให้
นะ
ให้เพิ่นสละงานจากมือนึงว่ะ เอาแถวนี้มันก็เจ้าปั่นเนาะนะ
ปั่นได้ปั่นคืนนี่
เออ
มีแต่ห้าแต่โคนนั้น
อืมอืมอืม เพิ่นว่าอันนั้น
ฮะ
ตาท่ามาบอกเพิ่นว่า เด้
ฮะ
ลานตัวนี้แหละนี่
บ้านจอเดียวเห็นดีเหรอ
แม่น
เอออันนี้ก็ อันนี้นะ ลาลานเคยแล้วอันนี้นะ ลานเคยอันว่า
อืม
น้องในร้านนี่ลูกเคยในร้านนี่
อืมอืม
มาแต่เช้า ยังไปขอเพิ่นยังขึ้นหาหน่วย
อืมมาอยู่พี่นะ
เออ
อืม
ตะกี้ว่าจะเอาเงินให้อันนั่นน่ะจะเอาเงินให้ว่ะ
เยอะเนาะ
ว่าคนว่าเขาจีมาปั่นได้คนว่าเจ้าไข่ให้ใส่ปั่นได้คนว่าได้
จองไว้แล้วดิ
เออจองไว้ได้นี่นะ
เยอะ
เออที่ว่าว่าปั่นปั่นน้ำมันว่าหมอนี่ได้ป่ะคือไว้แท้ตัวโอ้ยถ้าเขาแล้วคนว่าเขา
จอง <laughs>
ลงมาหรอก
เออ
ยังพ่อนะว่ะ
ไปไปชาไป
เออไว้
มันยกเข่ากัน
เออ
เออเออเออโอเคโอเค
สวัสดีสวัสด
ไปไปีไปไป
เออ
สู้ๆจนจ่อยมัดวันนี้อาย
เออ เออพวกแน่นะโหวัดแน่มีคนทางท้องอยู่นะ
<laughs> เห็นเวียกเห็นงานพี่น้องเลยเนาะไปไปพี่น้องเลยเนาะไปแหละสิไปยกเข่าซอยทพอปันนี้พี่น้องเลย
เออ ว่ามันมาโห เออ
มาพี่น้องเลยเนาะ ทางยาเพิ่นว่ามีคนมาปั่นแล้วเพิ่นน่ะ ก็เจ้าจองไว้เพิ่นน่ะ
อืม
แล้วเพิ่นก็ สิมาปั่นมื้อนี้แล้วเพิ่นน่ะ
เป็นมอนเขา
จักแล้วจักไผแล้วพี่น้องเลยเนาะ
มอนเขาตี ตอน
อุ้ยลมแห้งดีเลยพี่น้องมึงเนี่ยเสียเบิ่ง นะ ลมลม ลมโพดโพ หนาวเย็นไว้ๆจ้อยๆพี่น้องเลยเนาะ กำลังมัดพี่น้องเลยเนาะเดี๋ยวสิยกเขา กระสอบนี้แล้วก็ปะเมียนี่มืออื่นจังสิแก่เมื่อบัดนี้พี่น้องเลยเนาะ อ่า แล้วเป็นที่เห็มห้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเขาปีนี้เนาะ ปีหน้าสู้ไหมพี่น้องเอ้ยนั่นแหละ พบพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องนี่สามีนาขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงพ่อแม่พี่น้องมัดสุขุทุกคนเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย